นี่ท่านจึงให้รู้จักสมมุติอันนี้เช่นว่า ไอ้ทุกข์มันจะเกิดขึ้นมานั่นน่ะหนึ่ง สุขทุกข์เกิดเป็นสุขทุกข์ของธรรมดาอย่างหนึ่ง ทุกข์ อันเกิดจากอุปาทานอย่างหนึ่ง ไอ้คนที่ไม่มีทุกข์ไม่มีหรอกแต่ว่า มันมี ทุกข์ประจำสังขารเช่นว่าเราป่วยอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็มีทุกข์ ถ้าเราคิดไป ถูกเรื่องของมันเรื่องป่วยก็เป็นธรรมดาของมันนะอย่างนี้มันไม่แน่หรอก เช่นนี้หรืออาการที่เราเจ็บปวด เอาเข็มมาฉีดเข้าไปตรงนี้ ฉีดยาเนี่ยมันก็เจ็บเหมือนกัน เจ็บอะไรเจ็บเฉพาะเอาเข็มมันแทงเข้าในหนังแล้วมันก็เจ็บนะสัมผัสมันเจ็บพระพุทธเจ้าก็เจ็บพระอรหันต์ก็เจ็บ แต่ว่าเจ็บนั่นเป็นเจ็บธรรมดา นี่ ทุกคนจะต้องเจ็บเป็นธรรมดาสัมผัส นี่เรียกว่าให้รู้จัก อันนี้เป็นธรรมดาเหลือเกิน ที่ท่านให้รู้จักอีกประการหนึ่งที่มากที่สุดคือ ไอ้ทุกข์ที่มันเกิดมาจากอุปาทาน นะ นั่นเป็นทุกข์ เกิดมาจากกิเลสจริงๆ อุปทาน เหมือนฉีดยา เอาเข็มที่เราไปอาบด้วยยาพิษ เนี่ย เอาเข็มอาบด้วยยาพิษเดี๋ยวก็มาฉีดเข้าไป แม้อันนี้มันเจ็บมันปวดเลือธรรมดาเหลือเกินนะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนี่สุขเพราะอุปทานนี่ทุกข์เพราะมีอุปทาน เป็นแบบนี้ เหมือนกับที่เอาเข็ม ไปอาบน้ำยา มาฉีดเข้าไปเอาปวดเจ็บจนตายจนในคนตาย นี่ อะไรเราเกลียดมีอุปทานความรู้สึกขึ้นมาสุขทุกข์มีอุปทาน แม้อย่างน้อยก็ต้องตายทั้งเป็น รู้จักนะ ที่มันทำ พิจารณาธรรมที่ตรงไหนนี่ธรรมมันเกิดตรงไหนมันดับตรงไหนเนี่ยอย่าไปดูที่อื่น ดูที่จิตของเราจิตนี้มันเป็นกำลังมากที่สุด นะ ตาหูจมูกลิ้น กาย อย่างนี้ก็เป็นลักษณะเท่านั้นเนี่ย ไม่มีอะไรนะ เหมือนกับรถยนต์ ตารถยนต์มันมีแสง ใหญ่สว่าง อย่างนั้น แต่รถยนต์มันเห็นไหม หรือคนนั่งอยู่บนรถมันเห็นเนี่ย ตัวรถยนต์มันเห็นแสงสว่างหรือเปล่า นี่ก็เหมือนกันนะ ไอ้ความเป็นจริงแสงสว่างเกิดจากตารถยนต์แต่รถยนต์ไม่เห็น เราก็เหมือนการน้อมเข้ามาเป็นโอปนยิกธรรม เราอยู่ในสถานที่ที่เราสงบ นะ สงบอยู่ที่นี่ในป่านี้ในที่นี่แต่เราก็ต้องการความสงบนะ บางทีบางคนเนาะมาอยู่ที่นี่ก็ไม่เห็นความสงบเหมือนกัน เหมือนกับรถยนต์ มีตาแต่ว่ารถยนต์มาเห็นคนนั่งอยู่บนรถยนต์นั่นเห็น อย่างนี้เหมือนกัน ให้เรารู้จักว่าธรรมทั้งหลายมันเกิดขึ้นตรงไหนดับที่ตรงไหนอะไรมันเป็นอย่างไรอย่างที่จะรู้จัก ธรรมะ เป็นเรื่องอุบายอย่างนี้ เพราะว่าธรรมะเรามองไม่เห็นชัด ไม่มีอะไรมีเรื่องอุบาย อาตมาจึงชอบพูดธรรมะและพูดเรื่องอุบายให้เห็นอย่างนี้ เช่นว่าเราเห็นโลกนี้วุ่นวายนะไอ้ความเป็นจริงโลกไม่วุ่นวาย เราวุ่นวายเองของเรา เนี่ยให้น้อมเข้ามาเช่นเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง มันแก่ ใบมันร่วงลงไปเนี่ยเรามองเห็นก็รู้จักแล้วว่าเห็นต้นไม้แล้วก็มองเข้ามาหาเราอ่ะเป็นปัจจตังเวทิตโพวินยูหิอย่างนี้ ต้นไม้มันแก่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นตัวเราแก่ก็ต้องเป็นอย่างนั้น อย่างนี้เห็นธรรมที่เสมอกันแล้วเห็นข้างนอกก็เห็นข้างในเห็นข้างในก็เห็นข้างนอกอันนี้ก็เป็นอนุสติเราอย่างหนึ่งเจ้าจะปรงสังขารและพิจารณาเรื่อยไป เมื่อเรารู้จักธรรมะเช่นนี้ก็เหมือนกับคนที่เดินทางไป เดินไปแล้วก็เดินทางกลับมา แล้วก็หยุดอยู่ นี่เป็นลักษณะของคนเดินคนกลับ เดินไปก็ได้กลับมาก็ได้หยุดอยู่ก็ได้ แต่ธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าหรือที่นักปราชญ์ทั้งหลายท่านสอนว่า เมื่อจิตถึงธรรมะอันแท้จริงแล้ว อาการเดินไปก็ไม่มี อาการกลับมาก็ไม่มี อาการหยุดอยู่ก็ไม่มี นี่เข้าใจไหมว่าจะอยู่ที่ตรงไหน สิ่งทั้งหลายนี้มันจะปรากฏขึ้นมา กับ ผู้ปฏิบัติ อันนี้เป็นธรรมที่เรียกว่ามัน เป็นสัจธรรมที่ตั้งอยู่ไม่ใช่ของใครทั้งนั้นเนี่ย ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของใครทั้งนั้นนะอันนี้เป็นสัจธรรม อยู่อย่างเนี้ย ไม่ใช่ของใครไม่ไปกับใครทั้งนั้นนะอยู่อย่างนั้นนะ เดินไปก็ไม่ไปถอยกลับก็ไม่ถอย ยืนหยุดอยู่ก็ไม่หยุดเหมือนกันไม่มีการเดินไปไม่มีการถอยกลับไม่มีการหยุดอยู่ อย่างเนี้ย อันนี้ธรรมที่เป็นปัจจัตตัง ถ้าผู้ประพฤติปฏิบัติ ไปถึงที่ตรงนั้นจะไม่สงสัยอะไรทั้งนั้น จบลงที่ตรงนั้นน่ะ อย่างนั้นการปฏิบัติเช่นนี้ก็ดีแล้วแต่ว่า ระยะหนึ่งก็ปฏิบัติเป็นชั่ว10 วัน 20 วันเดือนหนึ่ง หรือตอนเช้าตอนเย็นเราได้มานั่ง ความสงบอย่างนี้ก็ดี แต่ว่ามันยังไม่ยิ่ง ถ้าหากว่าให้มันยิ่ง การสมาธินั้นก็ไม่ใช่การนั่ง อย่างเดียวยืนเดินนั่งนอนเป็นสมาธิ เป็นวงกลมอยู่ด้วย ให้เรามีสติ พูดถึงด้านจิตใจผู้ประพฤติปฏิบัติเป็นวงกลมมีสติ ไม่ใช่ว่าบางทีก็เข้าใจว่าเรานั่งกรรมฐานนี่ เราเลิกจากการกระทำนี่แล้วก็หมดกรรมฐานนี่ ไม่ใช่อย่างนั้นอย่าให้มันหมดที ไม่ใช่มาเหมือนกับเราบริโภคข้าวนี่บริโภคข้าวมันอิ่มแล้ว ออกจากที่นั่งเดินไปมันก็ยังอิ่ม นอนมันก็ยังอิ่มไปก็ยังอิ่มมันมีกำลังอยู่อย่างนั้น ให้เราเข้าใจอย่างนั้น พอที่ว่าเราออกจากกรรมฐานนี้ไม่ใช่ว่าเราออกไม่ใช่ว่าเราหยุด เราจะต้องให้มีสติอยู่เรื่อยในจิตของเราอย่างนั้น เราทันหรือเปล่า การกระทบมันก็เป็นอย่างหนึ่ง เช่นว่าตาหูจมูกลิ้นกาย มันจะกระทบอย่างเนี้ย นะเรียกว่าการกระทบ เช่นว่านกมันร้อง พอเสียงนกมันร้อง กระทบเฉยๆเมื่อนกมันร้องจบไปแล้วความรู้สึกคิดขึ้นในนี้ แม่เสียงนกนี่มัน สนุกว่ะ สนุกนกมันไม่สนุกว่ะ หรือคิดขึ้นมาแม่อยากจะจับนกมันไปเป็นอาหารนะ อยากจะจับนกมันไปขายวะนี่เรียกว่ามันเกิดจากตรงนั้นที่ไอ้กระทบเฉยๆเนี่ยได้ยินเฉยๆไม่มีอะไรเลย ถ้ามีอวิชชาเป็นพื้นเมื่อกระทบปุ๊บแล้วมันจะ เสียงนั้นสนุกดี อย่างนี้รูปนั่นสวย กลิ่นนั่นหอมเราชอบมันจะเป็นไปตามทำนองนี้ อันนั้นเรียกว่า เรื่องกระทบเฉยๆมันอย่างหนึ่ง เมื่อกระทบแล้วมันรู้ ยึดหมายไปตามอาการทั้งหลายเหล่านั้น ไปเจ็บสิ่งต่างๆเข้ามารวมให้จิตของเรา รู้สึกขึ้นนี่ เรียกว่าการกระทบเฉยๆถ้าเรารู้จักการกระทบเฉยๆกระทบเที่ยเลิกไปยังไม่ก็ไม่มีอะไร การกระทบเรา ติดมีอุปทานยึดมั่นถือมั่นปรุงแต่งสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นให้เราโกรธให้เราเกลียดให้เราชอบให้เราไม่ชอบ นุ่งนังกันอยู่ตรงนั้น อันนี้ถ้าเราตามดูจิตของเราแท้ๆเราจะรู้จัก อะไรมันเป็นอันตรายไม่เป็นอันตรายต้องรู้จักในจิตของเจ้าของนั้น นี่เรียกว่าการปฏิบัติทางจิต ไม่มีอะไรจะพูดมากนะ ให้โยมไปลองนะทดลองดูนะ หรือพ้นทุกข์กันหมดหรือยัง ถ้ายังไม่พ้นทุกข์เอาไปลองดูนะอย่างว่า ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องอะไรมาก อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมาทางหูก็เรียกว่ามันจะชอบหรือไม่ชอบใจก็เรียกว่าอันนี้มันไม่แน่ เท่านั้นแหละ ยืนไปถ้ามันเกิดขึ้นมาเมื่อไรก็ไม่แน่ นะสับมันตรงเดียวเท่านี้นะเดี๋ยวปัญญาเกิดนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีโกรธมีเกลียดเท่าไรขึ้นมาในใจเราเมื่อไรก็มันไม่แน่นะ นี่แต่ไม่แน่ทั้งนั้น เดียวโยมจะเห็นของไม่แน่ ขึ้นจริงๆก็เห็นของไม่แน่ไอ้ที่ของอะไรที่มันไม่แน่ของนั้นมันก็หมดราคาแล้วเห็นไหม ของไม่จริงไม่จังมันก็หมดราคาแล้วมันก็อย่างนั้น เมื่อมันหมดราคาแล้วฉะนั้นเรารู้จักว่ามันหมดอย่างนั้นมันไม่แน่ทั้งนั้น ถ้ามันเกิดขึ้นมาเมื่อไรเราก็บอกมันไม่แน่ เกิดมาหนึ่งมันก็เท่านั้นแหละ นะเกิดขึ้นมาเมื่อไรก็เท่านั้นแหละ เป็นอย่างนั้นแหละจิตใจเราจะเป็นอยู่อย่างนี้ จะเห็นชัดว่า ไอ้คำที่ว่ามันไม่แน่นั่นเนี่ยเรียกว่าธรรมะ ธรรมะนั่นแหละที่ เราเห็นธรรมะเรียกว่าของที่ไม่แน่มันจะเป็นเหตุให้เรายึดมั่น หรือถือมั่น แต่ยึดมาแต่ไว้ไม่มั่น อย่างนี้ เมื่อเราเห็นธรรมะ ก็ เห็นพระพุทธเจ้า เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นธรรมะ นะ เห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้า อย่างนี้ ความรู้อันนี้อยู่อย่างนี้ตั้งอยู่เสมอในใจอย่างนี้ อันนี้ให้โยม เอาไปลองดู ถ้าไม่เชื่อเอาลองดูก่อนก็ได้ ทำไปอย่างนี้ ทำสมถกรรมฐานก็ทำไปอย่างนี้ทำไปเรื่อยๆไป ไอ้ความรู้สึกเกิดขึ้นมาต่อไปนั้น เราก็พอสมควรแล้วก็ยก ให้มันมีปัญญายิ่งขึ้นกว่านั้น ที่บอกว่าที่ว่ามันไม่แน่ศัพท์นี้เป็นศัพท์ที่สำคัญนะ แต่นักปฏิบัติเราข้ามไปข้ามมาอยู่นี้ไม่เห็นเนี่ย คิดว่าธรรมอันนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่ยกขึ้นมาดู ถ้าเรายกดูขึ้นมาเมื่อไรเรามีไหม เรามีความสุขเกิดขึ้นทางใจหรือเปล่าเคยมีไหม เรามีความทุกข์เกิดขึ้นทางใจหรือเปล่า เรามีความพอใจเกิดขึ้นทางใจหรือเปล่า เรามีความไม่พอใจเกิดขึ้นทางใจหรือเปล่า อันนี้มันต้องจะเป็นนิจการในทีเดียวนะ ทั้งหลายเหล่านี้เมื่อมันเกิดมาที่ เฉพาะหน้าเรารู้จักเพราะเรามีสติอยู่เราอันนี้มันไม่แน่นะ อันนี้ไม่แน่ บอกทุกขณะเลยลองลองดู โยมจะบรรลุธรรมะในการเดินก็ได้การยืนก็ได้การนอนก็ได้ นี่ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นมันจะค่อยๆคลี่คลายออกไปเรื่อยๆจะได้มีปัญญาเกิดขึ้น ไปลองดูนะ ไปทดลองดูเถอะ มันจะเป็นยังไงไปลองดูสิมีไหม ก็มันมีสิ่งที่ทดลองอยู่แล้วว่า ไอ้อารมณ์มันมาสะกิดอยู่ทุกเวลานะ มีไหมนะชอบใจมีไหมไม่ชอบใจมีไหม นั่นแหละถ้าอันนั้นมีอยู่ ที่เรื่องชอบใจไม่ชอบใจมีอยู่ ก็เป็นเรื่องชอบใจไม่ชอบใจเป็นธรรมดาอย่างหนึ่ง นะ ถ้ามันเรื่องธรรมดาเนี่ยเป็นเรื่องอุปทานนะ มันจะไม่ให้เราสบายนะ มันจะไม่ให้เราสบายมันจะเหมือนเอายาเหมือนเอาเข็มไปอาบยาพิษมาฉีดเข้าไปนะ ทน มันจะเป็นอย่างนั้น อย่างนั้นถ้าเรารู้จักแก้ปัญหานี้จิตใจเราก็สงบ ตอนนี้ไปเป็นโอกาสที่จะให้ ถามปัญหาข้อข้องใจสักหน่อยพอสมควรนะ ถ้าอาศัยการพูดหนึ่งก็ไม่จบหรอกกระทั่งคืนสองคืนมันก็จบไม่ได้ เคยมีไหมโยม ได้ยินเสียงมันมาแล้วก็รู้สึกว่าเสียงมันมากวนเราเคยคิดไหม เสียงมากวนเราหรือเราไปกวนเสียง
Did it come to bother us, or did we go to bother it?
ระวังให้ดีนะ ระวังให้ดีนะ
This is an example that is maybe extravagant, but it points towards a difficulty I have with what you're talking about right now. Suppose there's a smell that has come to bother me, and that smell is the smell of smoke of a fire. If I just sort of Just say, smell, smell, smell. Maybe I don't respond to the fire. And that's not so good. It worries me. But that hasn't happened yet. So.
เขายกตัวอย่าง สมมติว่าเรานั่ง แล้วก็กำหนดจิตแล้วก็ได้ถูกกลิ่น เช่นควัน ทีนี้ถ้าหากว่าเราว่ากลิ่นควันกลิ่นควันเฉยๆก็ อาจจะมีไฟไหม้เราก็ไม่ได้ลุกขึ้นก็ทำยังไงนะครับจะกำหนดหรือว่าจะให้ทำยังไง
อย่างนั้นนักภาวนาอย่าไปโง่ถึงขนาดนั้นที ไฟจะไหม้เราตายก็มันหนีไงนะ <laughs> ก็นั่นไม่ใช่คนภาวนาดิวะ